สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาตัดกล้วยคือเก่าละ กล้วยสุกคาเครือคักแน่ละพี่น้องบ่มีเวลาสิตัด กล้วยหอมทองจ้ะ สิเป็นตะกินบ่บุนี่แตกเบิดแล้ว ได้ฮับน้ำอยู่บ่นี่
ดึงเสือก
ดึงเสือกคือเก่า อุปกรณ์ก็มีบันไดล่ะพี่น้องเพราะว่ากล้วยมันเครือใหญ่สูง
เลื่อย เลื่อยไปใส่ที่เหลือ
เลื่อยบ่เห็นดอก มีตัดเลยย้อนแสงจักหน่อยเด้อจ้ะ ปล่อยเลย
อย่าเดินอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
เออเออ อ้าวเรียบร้อย ไปเราไปหน้าบ้าน
เดี๋ยวค่อยมาเก็บอุปกรณ์
จักกิโลบุนี่
นะครับ
นักแห้งแล้วพี่น้อง
เจ้าอยู่
<laughs> ได้ตัดกิน เรื่อยๆ แทบทุกเดือนอยู่ดอกเนาะพ่อยังใส่ ว่าแต่ปลูกพี่น้องขยาย
ออกต่อกันเรื่อย
อืมขยายออกเรื่อยๆ เพราะว่าเงานึงเอาไว้ตั้งสามต้นจ้ะ อ้าวได้พักแล้วนักแห้ง <laughs> หาเลื่อยหน่อยบ่เห็น บ่มีกิโลใหญ่สั่ง <laughs>
โอ้มันแตกมาแล้ว
สุกคาเครือแตกเบิดเลย
เจตนาเจตนา
สิอยากให้มันสุกคาเครือ
ยังแตก ยังแตก
กระตุกแตกนี่
บ่ได้ห่อ
กล้วยหอมทองตัวนี้บ่แม่นคาเวนดิชเออถ้าคาเวนดิชใหญ่ยาวกว่านี้ ตัวนี้หอมทองสมบูรณ์สุดๆ
เออตอนนี้
บ่ได้ไปแล่นงานบ่อยไว้มื้อนี้ บ่ได้ไปแล่นงานบ่มื้อนี้
ไปลงดินบ่
และอันแล่นรถนั่นแหละ บ่
เลยขับรถมาดีสองสามปีแล้วที่
บ่
เดี๋ยว
ลูกเคยบ่ลูกเคยเฮ็ด
โอ้ยเขาเบนกับเรื่องมาให้เดือนละสามพัน
เฮ็ดอะไรหยัง
เอายาแอนเดอร์ซิน
ยาแอนตาซิน
เอาให้ที่บีเลยเด้อ
จ้า
ตัวจังหวัดก็ ก็กูนี่แม่ตัวไหนตัวใหญ่คือว่า
ครับ
ตัวใหญ่สิบบาท
สิบบาทฮอดสามฮอดสามสิบ
ตัวใหญ่สามสิบ
แม่น
ตัวไหนสิบบาทบ่
แม่น กล้วยหอมบ่นี่
กล้วยหอมทอง อันเข้าสู่ฤดูกาล หากับโก้ขายบ่
แม่น เดือน
เดือนห้า
เดือนห้าเดือนสี่เดือนห้านี่มันหลาได้เดือน ทุกปีนะเริ่มแต่กุมภา
บ่ ราคาสตาร์ทเริ่มต้นต้นละเท่าใดล่ะคะ
สิบบาท
สิบบาท
ฮอดสามสิบ
ฮอดสามสิบ กับผู้ใด อัน ให้เด็กหน่อยเอาออกให้จักเงินเนาะ
อืม
ก็คือย่านละเนาะ <laughs> จับออก เด็กหน่อย ถ้าพ่อย่านก็หามาขายพ่อใหญ่เด้อขอเบอร์โทรหน่อยพ่อใหญ่
ศูนย์แปดห้า
จ้า
สามหนึ่งสี่
จ้า
เจ็ดเจ็ดห้าห้า
เจ็ดเจ็ดห้าห้า อันนี้
ก้อยกระดาษยา
เราก็ลงไม่ได้
เบอร์เก่าเนาะหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว ผู้ซื้อกับผู้เก่า
ผู้ซื้อกับผู้เก่า
สองบาท
ขายของนำก่อนพี่น้อง
นี่มาจับไป แจกไปได้หน่อย ไงขึ้นมามันก็ไม่รู้ไปเนี่ย
อันลูก
จับไปอีก
ลูกข่อยจนเป็นบ่าวแล้ว
ไม่รู้ว่า
เก่งกันเป็นเบากันแล้วเมีย
จับไปกี่น้อยแดงๆอยู่เต้นั่น แม่คนย่านว่าพอเราไปจับไปไกลคนว่าแต่งานอยู่ไหนคนว่า
เขาหาเขาโกขายของเขาในเงินพี่ประตูกลับรถได้ข่อยหยาน
ว่า
เปิดเอาเด้ออยู่ไหนตู้นั่นล่ะ สิมาทางน้ำยืนเฮามือใด แน่
โอ้ยมือวัน พฤหัสก็วันเสาร์
พฤหัสกับวันเสาร์เอาจังสอบถามเอาเนาะ
แม่น
เอ้ยอุ้ยจริงจริง
ได้จักหวีล่ะพ่อใหญ่
ผมมันก่อสร้าง
โอ้ยใหญ่แฮะ
อุ้ยหาที่หน่วยเนี่ย
สุกค่ะเขือแกเต็มที่
ถ้าบ่มี ย่ำแม่ถ้าบ่มีสร้างนี่ก็จำเป็นต้องกิน ซื้อร้าน
ก็อยู่
เจ็ด
สร้าง
หนึ่งสองสามสี่
หาได้หกหวี
ผมเคยจะได้แบ่ง
หกหวีสมบูรณ์เต็มเต็ม
สร้างก็ก็อยู่
คือว่ามันข้อไปข้อมัน
เคยดูกระดังอยู่ว่าคุณก็สร้างก็อยู่เอาคนเพิ่งว่ะ คนหกขวด
เป็นกี่กินแต่อัน ที่โหด
ถ้ามีเลื่อยหน่อยก็สิง่ายคือเถียวก่อน
บาทเบิด
มันบาดถ้าเอามีดเฮ็ดพี่น้อง
เป็น
อันไหน โอ้โอ้เออเออ
ไอ้หยังก่อน
เดี๋ยวเพื่อพาเบิ่งอันนี้ก่อนโอ้ก่อนข่อยคือย่านให้พี่น้อง มีรถพ่อใหญ่ละมาหาซื้อ
ไปทางเต้
หารายได้ยามฮ้อนพี่น้อง ผู้ใดย่านก็
เดี๋ยวพี่ต่อยว่าก่อน
โอเคเลยทั้ง
อัน
ยางมัน
ให้เด็กหน่อยจับออกจากเฮือนให้แล้วก็มีผู้พ่อค้ามารับซื้อเด้อพี่น้องนี่
ขาจวน หกหมื่นอย่างนี้ แต่ว่าอาทิตย์นี้เขาจะเอามาให้อยู่ ต่อยเขาเงินหมุนเขาเนาะ
เงินหมุนเด็กน้ำข่อยนี่เงินลงของ
เขาให้อายุอ่ะตอนอาทิตย์อาทิตย์หน้านี่ก็
เฮ็ดหยังไรไว้
น้องเป็นเสือรถกันมาตัด
โอ้ พาเบิ่งบักทั่วนำก่อน เดี๋ยวจังสิปิดคลิปขายของกันพี่น้องลูกค้าไปมาหลายแล้วยามมื้อเช้า ตอบคอมเมนต์พี่น้องซาแน่กะ อัน ขออภัยหลายๆเด้อจ้าเด้อยามมื้อเช้าก็เข้าสวนแหน่ขายของแหน่จ้ะ บักทั่ว บ่แม่นถ่ายคลิปก่อนนี่หลายเดือนแล้วบ่พี่น้องสองเดือนแล้วบ่จ้ะ หรือเดือนหนึ่งเนาะ ก็ยังออกหน่วยให้เก็บกินตลอดอยู่จ้ะนี่ เวลาเก็บก็หมุนๆเอาคือว่าล่ะนี่พี่น้องนี่ นี่หน่วยมันสิแตกออกมาทางนี้อีกนี่ให้เฮากินตลอดจ้ะ ก็เพิ่มฝุ่นให้แน่จ้ะพี่น้อง เอาน้ำอันนั้นมาใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเทหดเลย สวนหน้าบ้านก็โหโคพี่น้องข่อยบ่ทันได้มีเวลาเอาหุ่นให้อยู่ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้จ้ะลูกค้ามาเต็มเลย ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีจ้า